ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก พบกับวงดนตรีชายไอดอล จายหวินเชิงและเจียนอีหลิงออกจากรถอย่างเฉยเมย จากนั้นพวกเขาก็เดินไปยังอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ถัดออกไป ดูเหมือนว่ากระสอบทรายมนุษย์ที่จายหวินเชิงหาให้เจียนอีหลิงนั้นจะอยู่ที่นี่ ยูซีถอนหายใจพยายามผ่อนคลายปล่อยหัวใจให้เต้นช้าลงแล้วเดินตามพวกเขาไปอย่างยอมรับชะตากรรม เขาคิดอยู่อย่างเงียบๆในใจว่าหากกลับไปแล้วเขาจะให้คนคู่นี้พาเขาเล่นก้าวไปเป็นระดับยอดฝีมือเพื่อปลอบโยนหัวใจดวงน้อยที่บอบช้ำ เมื่อเจียนอีหลิงและพวกพ้องได้เดินไปยังอพาร์ตเมนต์ก็พบว่าที่ประตูของโรงแรมที่อยู่ถัดออกไปครื้นเครงสนุกสนานเป็นอย่างมากและกลุ่มคนจำนวนมากก็ได้รุมล้อมอยู่ที่ประตูโรงแรม ทุกคนถือโทรศัพท์และกล้องถ่ายรูปในมือและแสงแฟลชก็กระพริบวูบวาบอยู่ตลอดเวลา พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นตื่นเต้นของคนเหล่านี้ได้จากระยะไกล ผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เดินออกมาจากโรงแรมพวกเขาแต่งตัวมาอย่างดีทั้งยังหล่อเหลาดูเหมือนพวกเขาจะเป็นพวกดารา เจียนอีหลิงมองไปยังทางฝูงชนนั้นและหยุดชะงักเมื่อมองเห็นร่างคนร่างหนึ่ง เมื่อยูซีเห็นเช่นนั้นเขาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาเล็กน้อยจึงมองตามสายตาของเจียนอีหลิงไป ยูซีมองไปแล้วกล่าวขึ้นว่านั่นเป็นวงดนตรีชายที่จัดงานพบปะกับแฟนๆชื่อวงอะไรพี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้ว ยูซีไม่ได้เป็นแฟนของวงดนตรีชายวงนี้ ดังนั้นชื่อของวงดนตรีจึงเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปไม่เคยอยู่ในใจของเขา คนที่เจียนอีหลิงจ้องมองไปนั้นเป็นหนึ่งในวงดนตรีชายที่กำลังเดินออกมาจากโรงแรม แม้ว่าระยะทางจะห่างออกไปหน้าตาพวกเขานั้นเจียนอีหลิงก็เห็นไม่ชัดนัก แต่ที่เจียนอีหลิงยังมั่นใจก็คือหนึ่งในนั้นเป็นเจียนอยู่หมินพี่ชายคนโตของเจียนอยู่เจีย ลูกคนโตของลุงสองเจียนชูหงกับเหินเยี่ยน เหอเยี่ยนเป็นนักแสดงลูกชายคนโตของเธอเจียนอยู่หมินก็สืบทอดพรสวรรค์ทางด้านการแสดงของเธอเช่นกันและมีเสียงที่เพราะมาก และเขาก็ต้องการที่จะก้าวไปในอาชีพการแสดงเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่เขาถูกต่อต้านอย่างหนักในเรื่องนี้ เหอเยี่ยนหวังว่าลูกชายคนโตของเธอจะสืบทอดกิจการของบริษัทและแข่งขันกับเจียนหยุนเฉิง แต่เจียนหยุนหมินยืนยันที่จะทำตามความต้องการของตนเองในด้านการแสดงและร้องเพลง เหอเยี่ยนพูดว่าถ้าเจียนหยูหมินต้องการที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงเธอจะไม่ให้การสนับสนุนเขา ดังนั้นเจียนอยู่หมินจึงหนีออกไปทำสัญญากับบริษัทด้วยตนเองเริ่มต้นจากไม่มีอะไรไร้ความช่วยเหลือจากตระกูลเจียนและเหอเยี่ยนเขาก้าวมาถึงวันนี้ด้วยตัวของเขาเอง ในช่วงสองปีแรกนั้นเขาเริ่มโด่งดังหลังจากที่เข้าร่วมรายการวาไรตี้โชว์เพื่อแสดงความสามารถรายการหนึ่ง และสุดท้ายก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะหนึ่งในสมาชิกของเหล่าไอดอลของวงดนตรีชาย วงดนตรีชายนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาและตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในช่วงของการทัวร์คอนเสิร์ต ยูซีพบว่าเจียนอีหลิงได้จ้องมองไปยังไอดอลคนหนึ่งของวงดนตรีชายที่อยู่ไกลออกไป ดังนั้นเขาจึงอดใจที่จะยั่วเย้าไม่ได้ เทพหลิงของพี่ก็มีหัวใจสีชมพูที่อ่อนโยนของเด็กหญิงเหมือนกันนี่นา พอเห็นวงดนตรีชายที่มีคนรุมล้อมน้องก็อดที่จะมีหัวใจในแววตาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ น้องต้องการที่จะไปงานพบปะแฟนด้วยใช่ไหมหรือว่าน้องต้องการจะไปงานคอนเสิร์ตบอกพี่ชายยูซีมาได้เลยพี่ชายยูซีคนนี้จะช่วยน้องจัดการทุกอย่างเอง ในเมืองเหิงเหวินการจะหาตั๋วสักใบสองใบสำหรับยูซีแล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย ยูซีและเจียนยูหมิงนั้นเคยพบกันเมื่อพวกเขายังเป็นเด็กแต่เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศทางพวกเขาต่างก็ได้อยู่ที่บ้านเก่ากันเพียงไม่กี่วัน ดังนั้นพวกเขาจึงยากที่จะได้พบกัน อีกทั้งเจียนอยู่หมินก็เป็นคนที่แยกตัวเขาใช้ชื่อการแสดงเพื่อปกปิดตัวตนและประวัติความเป็นมาของเขาหลังจากที่เข้าวงการบันเทิงแล้วเขาก็ไม่เคยกลับบ้าน ด้วยสาเหตุนี้ยูซีก็เลยจำไม่ได้ว่าหนึ่งในไอดอลสมาชิกของวงดนตรีชายนี้คืออดีตเจียนยูหมิน ไม่เจียนอีหลิงถอนสายตาและตอบคำถามของยูซี เทพหลิงไม่ต้องเกรงใจพี่ชายคนนี้ถือเสียว่านี่เป็นรางวัลให้น้องที่พาพี่ชายคนนี้เลื่อนระดับยูซีคิดว่าเจียนอีหลิงนั้นอายเขา ไม่เป็นไร หลังจากที่เจียนอีหลิงพูดจบเธอก็ก้าวตามฝีเท้าของใจหวินเชิ่งไปเข้าสู่ภายในอพาร์ตเมนต์ ลูกของลุงใหญ่ตระกูลเจียนจะมีคำว่าหยุ่นและลูกของลุงรองตระกูลเจียนจะมีคำว่าอยู่เป็นคำที่สองซึ่งจะทำให้สามารถแยกแยะได้ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกระสอบทรายมนุษย์ หนึ่ง หือ ยูซีคิดในใจว่าเทพหลิงเพิ่งจ้องเขม็งไปที่ไอดอลวงดนตรีชายเมื่อกี้นี้ทำไมถึงไม่ยอมรับ หลังจากที่คิดอยู่ชั่วขณะยูซีจึงค่อยหันหน้าไปและก็พบในทันใดนั้นว่าเจียนอีหลิงกับใจหวินเชิ่งนั้นเดินไปไกลแล้ว เฮ้สองคนนั่นนะทำไมพวกนายท่านถึงทิ้งผมอีกแล้วมีจิตสำนึกบ้างสิ เขามีท่าทีงงงันขณะที่สองคนนั้นทิ้งเขาไปอย่างไร้ความปราณี ที่นี่เป็นชุมชนที่เป็นที่ตั้งของอพาร์ตเมนต์ของจี้หมิง คืนนี้จี้หมิงเป็นกระสอบทรายมนุษย์ที่ใจหวินเชิ่งหามาให้เจียนอีหลิง พวกเขาสามคนไปถึงประตูห้องของจี้หมิงซึ่งบอดี้การ์ดของจายหวินเชิงได้รออยู่ล่วงหน้าแล้ว เมื่อไปถึงเขาก็เปิดประตูเข้าไปทันทีและจี้หมิงที่อยู่ด้านในก็ไม่อาจจะมีแม้แต่โอกาสจะขัดขืน เมื่อเห็นจายหวินเชิงกับคนอื่นๆเข้ามาจี้หมิงก็พยายามยิ้มพยักหน้าทักทายทำใจดีสู้เสือ นายท่านเชิงพี่ซีพวกพี่เพียงแค่โทรศัพท์มาถ้ามีอะไรไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ด้วยตนเองก็ได้ รอยยิ้มบนใบหน้าของจี้หมิงนั้นถูกเค้นออกมาอย่างยากลำบาก กระโดดเชือก ห้าพัน ครั้งเมื่อวันก่อนทำให้เขาปวดเมื่อยอไปทั้งตัวเป็นเวลาหลายวันเขาต้องเดินเหมือนกับมัมมี่เวลาเข้าห้องน้ำก็นั่งส้วมไม่ได้ หลังจากที่ต้องร้องครางน้ำตาเล็ดไปหลายวันเขาก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างยากลำบาก ใจหวินเชิ่งกลับมาหาเขาอีกครั้ง จี้หมิงพลันรู้สึกถึงลางร้าย เขาคิดว่าเขาคงได้อยู่อย่างสงบสุขแล้วในหลายวันนี้เขาไม่คิดที่จะไปไหนและไม่คิดที่จะทำอะไร อย่าคิดถึงว่าจะไปตอแยนายท่านเชิงเขายังไม่กล้าแม้จะไปตอแยเจียนอีหลิงอีกครั้งด้วยซ้ำไปกระทั่งชื่อของเธอเขาก็ยังไม่อยากที่จะเอ่ยถึง ยูซีอยากจะหัวเราะเมื่อเขาเห็นจี้หมิงเป็นอย่างนี้แต่ด้วยจิตวิญญาณของมนุษยธรรมเขาก็จำเป็นต้องกลั้นหัวเราะเอาไว้ ยูซีบอกจี้หมิงว่าจี้หมิงครั้งที่แล้วนั้นเป็นนายท่านเชิงที่มาตามหานายแต่คราวนี้เป็นอีหลิงที่มาหานายในเมื่อครั้งที่แล้วนายวางแผนจัดการกับอีหลิง แล้วนายก็ยังไม่ได้กล่าวขอโทษอีหลิง จี้หมิงเบิกตากว้างไม่นักเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตนเองได้ยิน นั่นหมายความว่าครั้งที่แล้วที่นายท่านเชิงบอกให้เขากระโดดเชือก ห้าพัน ครั้งเรื่องที่ได้จบลงไปแล้วนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนของนายท่านเชิง และก็ยังคงมีส่วนของเจียนอีหลิงที่ต้องคิดแยกต่างหากอย่างนั้นใช่ไหม จี้หมิงจะบ้า เขารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นตัวเขาอหังการอยู่ไม่เบาแต่เมื่อเทียบกับจายหวินเชิงที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเองก่อนหน้านั้นเป็นคนที่ดีมากๆอย่างน้อยเขาไม่บุกรุกบ้านใครสักคนยามดึกเพียงเพื่อมาคิดบัญชีจากเมื่อสองสามวันก่อน คนอยู่ใต้ชายคาต้องก้มหัว จี้หมิงไม่มีทางเลือกเพื่อที่จะไม่ปล่อยให้จายหวินเชิงสร้างปัญหาให้กับเขาอีกต่อไปจี้หมิงจึงทำการขอโทษเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงฉันรู้ตัวว่าทำผิดไปแล้วหวังว่าเธอจะไม่ถือสา ให้ถือเสียว่าเรื่องนี้จบไปแล้วเถอะ จายหวินเชิงมองไปยังเจียนอีหลิงและดูว่าเจียนอีหลิงจะจัดการเรื่องแย่ๆนี้อย่างไร เจียนอีหลิงเริ่มมองไปรอบๆเหมือนกับว่ากำลังหาอะไรอยู่ ยูซีรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากทำไมเทพหลิงจึงมองไปทั่วห้องไม่รู้ว่าเธอยอมรับคำขอโทษของจี้หมิงหรือว่าไม่ยอมรับกันแน่ หลังจากที่มองไปสักพักสายตาของเจียนอีหลิงก็ตกลงไปยังอุปกรณ์กีฬาในห้อง เธอเดินไปหยิบไม้แบดมินตันที่อยู่ภายในล็อกเกอร์ ทันทีที่เจียนอีหมิงหยิบไม้แบดมินตันขึ้นมายูซีก็ทำตาโต ไม่มั้ง ใจหวินเชิ่งอยากรอยยิ้มที่มุมปาก ปฏิกิริยาของจี้หมิงนั้นรุนแรงกว่าหยูซี เธอเธอหวังว่าเธอคงไม่ใช้สิ่งนี้ตีเขานะ เมื่อเห็นเจียนอีหลิงตรงเข้ามาหาพร้อมกับไม้แบดมินตันจี้หมิงรู้สึกตื่นตระหนก เจียนเจียนอีหลิงถ้าเธอมีอะไรก็พูดออกมาเถอะฉันขอโทษเธอแล้วฉันยอมรับผิดแล้วอย่าใช้ของแบบนี้มันฆ่าคนได้นะ ใช้ไม้แบดมินตันนี่มันโหดร้ายไม่ใช่หรือไง นอนลงเจียนอีหลิงกล่าวกับจี้หมิง อะไรนะ จี้หมิงไม่สามารถที่จะตามทันกับคำสั่งแปลกๆของเจียนอีหลิง ผู้แปลคนอยู่ใต้ชายคาต้องก้มหัวเป็นคำอุปมาอุปไมยหมายถึงการอยู่ภายใต้การบีบบังคับของผู้อื่นจำเป็นต้องยินยอมเชื่อฟัง ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดกระสอบทรายมนุษย์ สอง ก้นเจียนอีหลิงพูด ก้นเป็นส่วนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตีส่วนนี้มีเนื้อเยอะไม่มีอวัยวะภายในและไม่มีจุดอันตรายในสถานการณ์ปกติการตีจุดนี้นั้นไม่ทำให้เกิดอันตรายอะไร แต่ความเจ็บปวดที่ได้รับจากจุดนี้นั้นก็เหมือนกับส่วนอื่นๆดังนั้นการตีจุดนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด จี้หมิงถึงกับตาเบิกกว้างด้วยเขาไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่มีอายุถึงสิบเจ็ดปีอย่างเขาจะถูกสั่งให้โดนตีก้น คนที่สั่งตีก้นเขาถือไม้แบดมินตันของเขาในท่าตีด้วยฝ่ามือให้คำสั่งเขาด้วยสีหน้าจริงจัง จี้หมิงปฏิเสธทั้งกายและใจ เธอฆ่าเขาได้แต่อย่าเหยียดหยาม อย่ารังแกกันถึงขนาดนั้น เจียนอีหลิงอย่าทำให้เกินไปนักฉันเป็นผู้ชายนะ จี้หมิงกัดฟันทั้งโกรธทั้งกระวนกระวาย ใจหวินเชิ่งชำเลืองไปทางบอดี้การ์ด จากนั้นบอดี้การ์ดก็ก้าวออกมาข้างหน้าช่วยเหลือจี้หมิงให้อยู่ในท่าทางที่ถูกต้องที่เจียนอีหลิงอธิบายให้ฟังโดยไม่พูดอะไรทั้งสิ้น นอนคว่ำลง จี้หมิงถูกบอดี้การ์ดร่างกำยำสองคนกดไว้ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้ เขาหันหน้าไปมองดูไม้แบดมินตันในมือเจียนอีหลิงรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาในทันที แค่ตีทีเดียวเจียนอีหลิงพูด ฟังเสียงนี้เหมือนกับเป็นข่าวดี เจียนอีหลิงสะบัดไม้แบดมินตันทำท่าเหมือนกับฟาดคน ทุกครั้งที่เจียนอีหลิงสะบัดหัวใจของจี้หมิงเต้นเร็วขึ้น พระเจ้าเจียนอีหลิงปล่อยให้เขาอยู่ดีๆไม่ได้หรือยังไงกันจี้หมิงหวังว่าเจียนอีหลิงควรจะตัดสินใจได้แล้วในตอนนี้ หลังจากที่หวดลมไปสองสามครั้งเจียนอีหลิงก็เปลี่ยนวิธีการถือไม้แบดมินตัน เธอจับด้านปลายที่ขึงตาข่ายไว้และชี้ส่วนที่เป็นด้ามจับไปยังจี้หมิง เจียนอีหลิงพลันนึกขึ้นได้ว่าจี้หมิงนั้นสร้างปัญหาให้กับเธอสองครั้ง ดังนั้นการหวดเขาด้วยด้านที่เป็นตาข่ายนั้นไม่เพียงพอ เมื่อเห็นฉากนี้หยูซีก็อ้าปากหวอรู้สึกเกิดความสงสัยในชีวิต เด็กหญิงเจียนอีหลิงหน้าตาทั้งอ่อนหวานและน่ารักแต่สิ่งที่เธอทำนั้นอือมอมอมิลลิเมตรดูเหมือนจะค่อนข้างจะโหดไปอยู่บ้าง จี้หมิงสับสนถึงที่สุดและอดที่จะอ้อนวอนเจียนอีหลิงให้ปราณีไม่ได้เจียนอีหลิงอย่าทำแบบนี้ผมผิดผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วจริง คำพูดสุดท้ายเขาไม่มีเวลาที่จะพูดมันออกมา เจียนอีหลิงหวดเขาเข้าไปที่ก้น จี้หมิงเจ็บปวดจนถึงกระทั่งเขาร้องไม่ออก ก้นนี่ก้นเขา จี้หมิงไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไรในเมื่อก้นของเขาใหญ่มากแต่เขาไม่สามารถลุกขึ้นจากท่านอนคว่ำนี้ได้ ตอนนี้ไม่จำเป็นที่บอดี้การ์ดจะต้องกดเขาไว้อีกต่อไปในเมื่อเขาไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ จากเพียงแค่ดูหยูซีก็สามารถรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดจากหน้าตาที่มีท่าทางบิดเบี้ยวของจี้หมิง ความเจ็บปวดประเภทที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ครั้งนี้นับว่าสุดยอดเพราะว่าอาการบาดเจ็บจากการกระโดดเชือก ห้าพัน ครั้งยังคงอยู่และตอนนี้เขาได้รับอาการบาดเจ็บใหม่เข้าไปเสริม เจียนอี้หลิงเดินกลับไปที่โซฟาและนั่งบนโซฟาข้างจายหวินเชิง จายหวินเชิงถามเจียนอี้หลิงพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้ามือแดงไหม เจียนอี้หลิงแบมือเล็กๆของเธอออกและจ้องมองดูมันแดงขึ้นมาเล็กน้อยเพราะว่ากำไม้แบดมินตันไว้แน่นเกินไป หยูซีลูบจมูกนายท่านเชิงท่านเป็นกังวลผิดที่ผิดทางไปหรือเปล่า คนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับลุกขึ้นจากพื้นไม่ได้เลย แต่นายท่านกลับไปถามว่ามือน้อยๆของน้องสาวอีหลิงแดงหรือเปล่า จี้หมิงต้องใช้เวลานานกว่าความเจ็บปวดจะบรรเทาลง แต่เขายังไม่ลุกขึ้นจากพื้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเพียงขยับตัวเล็กน้อยความเจ็บปวดก็จะกลับมา ดังนั้นเขาจึงได้แต่ปล่อยมือจากหม้อแตกและนอนคุยกับใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงอยู่บนพื้น นายท่านเชิงผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วจริงๆผมสาบานว่าผมไม่กล้าอีกแล้วยกโทษให้ผมเถอะ จี้หมิงกลัวจริงๆว่าเจียนอีหลิงจะทำแบบนี้กับเขาอีกครั้ง ผู้แปลปล่อยมือจากหม้อแตกทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยให้มันเป็นไปยอมรับชะตากรรม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าการจัดการ ตามความเป็นจริงจี้หมิงไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเจียนอีหลิงจะทำอย่างนี้กับเขาอีกครั้ง ถ้าเจียนอีหลิงพูดว่าแค่ตีทีเดียวเธอก็จะตีเพียงแค่ทีเดียวจริงๆเพียงแค่ว่าเจียนอีหลิงกับใจหวินเชิงยังคงนั่งอยู่ที่โซฟาและยังไม่ได้จากไปไหน เพราะว่าพวกเขาต้องการได้ยินคำขอโทษอย่างจริงใจจากจี้หมิง ในตอนนี้เองโทรศัพท์มือถือของหยูซีก็ดังขึ้น เมื่อเห็นข้อความที่เตือนขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์หัวใจของหยูซีก็ตึงเครียดขึ้น มันเป็นข้อความที่ส่งมาหาเขาจากเมืองหลวง หยูซีเปิดดูข้อความอย่างระมัดระวัง ใช่เลยผู้อาวุโสจ่ายขอให้เขาจัดการทำการแนะนำเด็กสาวให้กับนายท่านเชิง ยูซีได้บ่ายเบี่ยงไปหลายครั้งแล้วซึ่งก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าเขารู้แล้วและได้ทำการจัดการเตรียมการไปหลายครั้งแล้ว แต่ถ้าเขาเอาแต่พูดแบบนี้ท่านผู้เฒ่าต้องไม่ยินดีแน่ๆแต่เมื่อเห็นข้อความในครั้งนี้ยูซีพลันนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เหลือบริษัทมองไปยังจ่ายหวินเชิงกับเจียนอีหลิงที่นั่งอยู่เคียงข้างกันบนโซฟายูซีก็พิมพ์ข้อความลงไปบนหน้าจอบรรทัดหนึ่งอย่างง่ายๆการจัดการได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตระกูลจ่ายได้ให้จัดเตรียมหญิงสาวบริสุทธิ์ถ้าอย่างนั้นน้องสาวอีหลิงก็ควรจะถือว่าเป็นเด็กสาวเช่นกันใช่ไหมแม้ว่าจะค่อนข้างจะเด็กไปอยู่บ้าง ไม่นานนักข้อความใหม่ก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจออาเชิงชอบไหม ยูซีมองไปยังจ่ายหวินเชิงกับเจียนอีหลิงอีกครั้งและตอบกลับไปอย่างสบายใจอีกครั้งว่าน่าจะชอบอยู่ นั่นดีแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพอใจมากกับคำตอบของยูซีในวันนี้ จ่ายหวินเชิงเจียนอีหลิงและยูซีนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของจี้หมิงเป็นเวลาประมาณสิบนาทีก่อนที่จะจากไป เมื่อมองไปที่ประตูซึ่งได้ปิดลงไปอีกครั้งจี้หมิงได้อธิษฐานในใจว่าขออย่าให้พวกเขามาอีกเป็นครั้งที่สามเลย ไม่เขาจะย้ายกลับบ้านก่อนเป็นอันดับแรกจะไม่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้อีก เขาถึงกับมีเงามืดในใจกับที่นี่ไปแล้ว หลังจากที่ออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของจี้หมิงใจหวินเชิงได้ขับรถพาเจียนอีหลิงออกไปขับรถเล่นจากนั้นก็หาที่ทานมื้อเย็นและสุดท้ายก็ขับรถกลับไปยังบ้านเก่าตระกูลเจียนก่อนสามทุ่ม วันอาทิตย์เจียนอีหลิงคิดว่าเธอจะต้องไปพบกับฉินชวนเพื่อที่จะเรียนพิเศษในวันนี้แต่ฉินชวนได้โทรศัพท์มาบอกขอหยุดเขากล่าวว่ามีบางอย่างที่จะต้องจัดการ นี่เป็นข่าวดีสำหรับเจียนอีหลิงเธอจะได้มีเวลาไปที่สถาบันวิจัย หลังจากที่เจียนอีหลิงติดต่อไปยังสถาบันวิจัยแล้วอีกฝ่ายก็ได้ส่งรถมารับเธอ เจียนอีหลิงคิดว่าน่าจะเป็นคนขับรถธรรมดาจากสถาบันวิจัยแต่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับหลัวซิ่วเอินเมื่อตอนที่เธอเปิดประตูรถ เดิมทีแล้วจะเป็นเฉิงอี้ที่จะมารับเธอแต่หลัวซิ่วเอินได้ผลักเฉิงอี้ออกไปและถือสิทธิ์มารับเด็กสาวได้สำเร็จ หลัวซิ่วเอินโบกมือทักทายไปยังเจียนอีหลิงพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าน้องสาวอีหลิงพี่สาวมาที่นี่เพื่อมารับตัวเธอ รอยยิ้มของหลัวซิ่วค่อนข้างจะสดใสเกินไปอยู่บ้าง ขอบคุณที่เธอเป็นผู้หญิงไม่เช่นนั้นเธออาจจะถูกถือว่าเป็นพวกผู้ชายลามก อื้อ เจียนอีหลิงพยักหน้าจากนั้นก็เริ่มขึ้นไปในรถ พยายามครั้งแรกเธอขึ้นไปไม่สำเร็จ หลัวซิ่วเอินตระหนักถึงปัญหานี้และได้ถามเจียนอีหลิงอย่างเร่งรีบ เธอขึ้นมาได้ไหมให้พี่สาวอุ้มเธอขึ้นรถเอาไหม หลัวซิ่วเอินขับรถออฟโรดคลาส จี ขนาดใหญ่รถมีโครงสร้างคลาสสิกสูงใหญ่ที่โด่งดังถ้าใครตัวไม่สูงพอ ก็จำเป็นที่จะต้องมีตั่งเล็กๆเพื่อที่จะขึ้นไปบนรถ ปกติแล้วคนในสถาบันวิจัยจะเป็นกลุ่มคนแก่ซึ่งสามารถดูแลตัวเองได้ซึ่งเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหานี้เมื่อพวกเขาขึ้นรถของเธอ เจียนอี้หลิงส่ายหน้าปฏิเสธที่จะให้หลัวซิ่วเอินอุ้มเธอขึ้นรถ เธอก้าวขึ้นไปด้วยเท้าข้างหนึ่งก่อนดึงประตูด้วยสองมือจากนั้นก็กระเหย่งแรงๆสองสามครั้งก่อนที่จะยกขาอีกข้างขึ้น หลัวซิ่วเอินมองดูเธอด้วยรอยยิ้มคิดในใจว่าทารกตัวโตของสถาบันวิจัยช่างน่ารักจริงๆและเธอก็ยังน่ารักแม้ในขณะที่ขึ้นรถ ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบฉินชวนขอความช่วยเหลือจากสถาบันวิจัย หลัวซิ่วเอินกล่าวกับเจียนอีหลิงว่าน้องสาวอีหลิงไม่ต้องกังวลพี่สาวจะวางตั่งเล็กๆไว้ในรถคราวหน้าพี่สัญญาว่าคราวหน้าน้องจะไม่ลำบากมากขนาดนี้ถ้าหากว่าไม่มีตั่ง พี่สาวจะให้เฉิงอี้นอนลงบนพื้นเป็นตั่งให้กับน้อง เจียนอี้หลิงรู้สึกอายอยู่บ้างความสูงของเธอเป็นปัญหาจริงๆเธอได้พยายามอย่างหนักในการกินและยืดกล้ามเนื้อมาก่อนหน้านี้และเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกสักเล็กน้อยได้หรือไม่ รถเคลื่อนตัวไปจนถึงทางเข้าของสถาบันและเมื่อพวกเขากำลังจะเข้าไปพวกเขาก็พบกับคนหนึ่งคนยืนอยู่กลางถนนกั้นรถของหลัวซิ่วเอินเอาไว้ หลัวซิ่วเอินไม่ประหลาดใจกับสถานการณ์แบบนี้ มักจะมีคนมากมายที่ไม่ยอมรับฟังการหว่านล้อมพวกเขาคิดว่าการส่งข้อมูลขึ้นไปบนเว็บไซต์ของสถาบันนั้นไม่เพียงพอ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมาที่ประตูของสถาบันวิจัยเพื่อยับยั้งผู้คน สำหรับคนเหล่านี้นั้นนับได้ว่าเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ไม่ยากนักไม่ว่าอย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องของความเป็นความตายของคนที่พวกเขาห่วงใย ดังนั้นคงจะไม่ดีนักหากจะปฏิบัติกับพวกเขารุนแรงเกินไป แต่อย่างไรก็ตามจากที่รู้กันโดยทั่วไปพฤติกรรมของพวกเขาไม่ได้ทำให้เกิดผลใดๆมีแต่จะเพิ่มปัญหาที่ไม่จำเป็นให้กับสถาบันวิจัย หลัวซิ่วเอินหมุนกระจกรถลงหลังจากที่หยุดรถแล้วและตะโกนใส่ชายคนที่อยู่ตรงหน้าเธออย่างวางอำนาจว่าออกไปให้พ้นทางให้พี่สาวผ่านไปหน่อยแล้วนายค่อยคุยกับรปภ.ไป ชายหนุ่มหันมามองเขาไม่ใช่ใครไหนอื่นเขาก็คือฉินชวน ฉินชวนมองเห็นเจียนอีหลิงนั่งอยู่ตรงที่นั่งผู้โดยสารเพียงแค่เหลือบริษัทมอง รถข้างหน้าเขาเป็นรถของสถาบันวิจัยอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทำไมเจียนอีหลิงจึงอยู่ในรถของสถาบันวิจัยได้ฉินชวนประหลาดใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ฉินชวนตรงไปยังด้านข้างรถถามเจียนอีหลิงว่านักเรียนเจียนอีหลิงเธอมาที่นี่ได้ยังไง หลัวซิ่วเอินถามเจียนอีหลิงว่าน้องรู้จักชายคนนี้หรือเปล่าถ้าไม่รู้จักพี่จะได้เตะเขาไปให้พ้น หากว่ามีใครก็ไม่รู้เข้ามาพูดคุยโดยไม่รู้จักเจียนอีหลิงก็จะถูกถือว่าเป็นพวกจิกโก ครูสอนพิเศษ เจียนอีหลิงตอบ คือเสียงของหลัวซิ่วเอินค่อนข้างดังเธอชี้นิ้วไปยังฉินชวน เขาเป็นครูสอนพิเศษน้องหรือสอนอะไรน้องหรือกีฬาหรือเปล่า หลัวซิ่วเอินรู้สึกว่าสภาพร่างกายของเจียนอีหลิงยังคงต้องการฝึกฝนเพิ่มเติม เธอจ่ายเงินนี้ให้คนอื่นเพื่อฝึกฝนในส่วนที่เธอยังขาดอยู่ใช่ไหม ฉินชวนมองไปยังหลัวซิ่วเอินและเห็นเสื้อกาวที่เธอสวมอยู่ซึ่งมีโลโก้ของสถาบันหุ้ยหลิงติดอยู่และเขาก็รู้ว่าเธอมาจากสถาบันนี้ หลัวซิ่วเอินออกมาวันนี้ก็เพื่อรับตัวเจียนอีหลิงดังนั้นเธอจึงไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ฉินชวนไม่มีเวลาที่จะสงสัยว่าทำไมเจียนอีหลิงจึงอยู่ในรถเพราะว่าเขาต้องการถือโอกาสนี้สนทนากับหลัวซิ่วเอิน คุณพอจะให้โอกาสผมสักหน่อยได้ไหม เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ของผมช่วยโปรดพิจารณาในเคสแม่ของผมหน่อย ในเรื่องของแม่ของเขาฉินชวนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง หลัวซิ่วเอินไม่สนใจที่จะพูดกับฉินชวนแต่เพราะว่าความจริงที่ว่าอีกฝ่ายนั้นรู้จักกับเจียนอีหลิงหลัวซิ่วเอินจึงได้แต่ย้ำถึงจุดประสงค์ของสถาบัน นี่น้องชายนายต้องเข้าใจในตัวพี่สาวพวกเราอยู่ที่นี่ที่ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยไม่ใช่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ใครก็ตามที่ป่วยขึ้นมาอย่างกระทันหันจะได้ส่งมาหาพวกเรา ในสถาบันนี้มีคนอยู่เพียงไม่กี่คนและมันยุ่งเกินกว่าที่จะรับคนไข้ได้ทุกวันหากเป็นเช่นนั้นพวกเราคงไม่ได้ทำงานวิจัยกันอย่างแน่นอน สำหรับนายอาจจะคิดว่าพวกเรานั้นไร้ความปราณีที่ไม่ยอมช่วยญาติพี่น้องของนายแต่เมื่อพวกเราพัฒนายาใหม่ได้พวกเราก็จะสามารถช่วยเหลือคนได้นับไม่ถ้วนในคราวเดียว การที่จะได้อะไรมาสักอย่างจำเป็นจะต้องมีการแลกเปลี่ยนถ้าสถาบันวิจัยเพียงแค่มัวสนใจอยู่กับเพียงคนไข้ธรรมดาเพียงแค่คนหรือสองคนในทุกๆวัน ผลที่ควรจะได้ก็คงจะลดลงอย่างมาก ฉินชวนเงียบไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจในความเป็นจริงข้อนี้ เพียงแต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุผลนั้นเป็นสิ่งที่สวนทางกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้